ที่นี่ก็มาถึงแล้วนะคะฮาราจุกุนะคะ ที่ประเทศไทยนะคะ เหมือนญี่ปุ่นมากเลยนะคะ อันนี้ก็สนามเล่นรถกอล์ฟคัทนะคะ โอ้ไม่ใช่โกคัทค่ะ แล้วน้องหอมก็จะเดินไปดูนู่นดูนี่ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อย อันนี้ก็เดินไปถ่ายรูป แล้วก็ชิปไปทางไหนดีอะไรอย่างนี้ค่ะ อันนี้เขายังไม่มีของขายเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไปวันธรรมดานะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีภาพเขาเขียนวาดภาพสวยงามนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารนะคะ เพราะว่าไปช่วงที่แบบว่าไม่มีคนไปเที่ยวนะคะ ก็เลยไม่มีคนจริงๆนะคะ อันนี้ก็ตรงสะพานนะคะ เป็นสะพานสีแดงญี่ปุ่น ตอนนี้น้องต้นหอมก็เดินลงมาละ น้องหอม เดินลงมาแล้ว เพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีนะคะ ตอนนี้คือเดินไปเดินมาก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ตรงเขาขายของอะไรอย่างนี้นะคะ เขาขายข้างในนะคะ แต่ว่าน้องหอมไม่ได้เข้าไปดูนะคะ น้องหอมดูแค่ข้างนอกเฉยๆนะคะ เขาจะขายพวกเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะตกแต่งนะคะ อันนี้ไม่รู้เลยว่าจะเดินไปทางไหน สุดท้ายก็เดินมาฝั่งนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีคนขายของแล้วก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะเดินทางไหนดีนะคะ แล้วพี่ก็จะบอกว่าเดินไปตรงๆอะไรอย่างนี้นะคะ น้องหอมก็จะเดินไปตรงๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปถ่ายตรงไหนดีนะคะ ไม่มีคนนะคะ แต่ก็สวยไปแบบนึงนะคะ เพราะไม่มีคนมันก็จะโล่งๆ ถ่ายตรงไหนมันก็สวยไปหมดนะคะ อันนี้เขาก็จะไอ้ที่วาดภาพ สวยงามนะคะ เมืองญี่ปุ่น จำลองญี่ปุ่น อันนี้ก็จะเป็นตรงประตูญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จะไปถ่ายเรื่อยๆนะคะ เดินไปถ่ายตรงนู้นตรงนี้นะคะ ตอนนี้นี่คือถ่ายนี่สบายมากเลย เพราะว่าไม่มีคนมาแย่งนะคะ เดินถ่ายชิวๆนะคะ ไปทางไหนก็ไม่มีคนนะคะ เพราะว่าคนเขาไม่มาเที่ยวกันนะคะ เดินไปทางไหนก็โล่งไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีคนจริงๆ บางทีคิดว่าไม่มีคนมาเที่ยว แต่ก็ยังมีคนมากินอาหารอยู่นะคะ ตอนกลางวันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ พูดไม่เป็นอ่ะ จีน นี่ก็จะมาที่ตรงน้ำที่เขาแบบว่าศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้ล้างมืออะไรอย่างนี้นะคะ น้องหอมก็จะมาล้างมือทำเหมือนพวกเขานะคะ ถ้ามีชุดไอ้ที่เกาหลีน่าจะเหมือนเนาะ ชุด ไม่ใช่ชุดญี่ปุ่น โอเค น่าจะญี่ปุ่น อันนี้ก็จะล้างมือทั้งสองข้างนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ตอนนี้ก็เดินเรื่อยๆแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนแล้วนะคะ เพราะว่าเที่ยวทั่วเลย ไม่มีคนด้วย ไม่มีคนก็รู้สึกแบบว่า เอ๊ะ ทำไมมันไม่มีอะไรเลยอะไร อันนี้สวยงามมากเลยนะคะ ตอนนี้เริ่มน่าจะใกล้หิวแล้วแหละ คิดว่านะ เพราะว่าของขายก็ไม่ค่อยมี อันนี้ก็เป็นที่เขาตั้งโชว์ไว้เฉยๆนะคะ อันนี้น่าจะเป็นไอ้นี่อะไรนะ ศาลเจ้าหรือเปล่า เนี่ยเห็นแมวกวักก็เลยกวักเรียกแมวเหมือนกัน เมียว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  ตอนนี้ก็มาที่ตรงรถโกคาร์ทแล้วนะคะ แล้วก็ทานข้าวหรือยัง หิวหรือยัง อะไรอย่างนี้นะคะ น้องหอมก็จะพูดว่าหิวมากเลย เพราะว่าเดินทั้งวันนะคะ อันนี้รถโกคาร์ทนะคะ เราก็จะไปทานอาหารนะคะ ร้านญี่ปุ่นกับอาหารไทยนะคะ อันนี้ก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะ เขาก็จะตกแต่งเป็นโคมไฟนะคะ แล้วก็มีร้านอาหารอะไรอย่าง ตอนนี้ยำเราก็มาถึงแล้วนะคะ อันนี้คือยำแซลมอน เขาก็มาเสิร์ฟอาหารแล้ว อันนี้ก็เกี๊ยวซ่านะคะ อันนี้ก็น้องหอมก็จะกินยำแซลมอนนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เขาให้ก็คือแบบว่ามันก็มีหลายชิ้นอยู่นะคะ แต่ว่ามันน้อยไปนะคะสำหรับน้องหอมนะ อันนี้ก็เป็นเกี๊ยวซ่านะคะ เกี๊ยวซ่าทอดนะคะ เกี๊ยวซ่าหมูหรือเปล่า อ๋อ ที่นี่ไม่มีหมูนะคะ ลืมไป อันนี้เป็นเกี๊ยวซ่าไก่ค่ะ เพราะว่าเขามี
มันเป็นร้านเป็นอิสลาม
แล้วน้องหอมก็กินเข้าไป
ร้านอาหารคนขายเป็นอิสลามนะครับ
ใช่ค่ะที่นี่เป็นอิสลามทั้งหมดนะคะ มีแต่อาหารของทะเลแล้วก็เนื้อไก่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สเต็กนี้ก็เป็นสเต็กเนื้อวัวนะคะ จะบอกนะคะ เหนียวมากเลยค่ะ อยากให้เจ้าของร้านเขารู้มากเลย ก็เลยไม่กล้าพูดนะคะ ได้แต่ยิ้มเฉยๆนะคะ กินเข้าไปนี่เหนียวมากเลย มัวแต่ได้แต่ไอ้ที่งับหัวยิ้มอย่างเดียวค่ะ อันนี้ก็ตาท่านพี่กินแล้วนะคะ อันนี้ท่านพี่คือกินแบบว่าอร่อยมากเลยอะไรอย่างเงี้ย กินทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่าหิวนะคะ ถ้าไม่หิวนี่กินไม่ได้นะคะ หิวนี่สั่งมาเยอะมากเลยค่ะ แล้วพอสั่งมาใช่ไหมมันกินแบบว่ากินไม่ได้ เพราะว่ามันเหนียวอ่ะ มันเหนียว อยากให้เจ้าของร้านเขารู้มากเลยว่ามันเหนียวจริงๆค่ะ
เหนียวจริง เหนียวจริงจริง อร่อยเพราะว่า
หมด
อร่อย อันนี้อร่อยจริง อันนี้กินเอง ที่ดีขอยัดทานด้วยนะ
ไม่กินมะนาว
อืม
มะนาว
ไม่เหนียว ดู
จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องหอมด้วยนะคะ